ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้สำหรับคนมีคู่ก่อนนะ ความรักเนี่ย ก็เป็น feel แบบว่า ยังไงดีล่ะไพ่ The Star เนาะเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะว่าจะเป็นยังไง <laughs> ทำไมเนาะโอเค อ่ะโอเค คือนะตอนนี้นะคะบอกเลยว่าชาวราศีเมถุนเนาะความรักความสัมพันธ์เราให้ใจเขาค่อนข้างมากนะให้ใจอย่างมากนะคะแล้วทีเนี้ยค่ะคือเขาอะก็ไป feel ว่าแบบอ่ะ ก็โอเคขอบคุณนะที่แบบรักเราเขา appreciate ที่เรารักเขานะคะชาวราศีเมถุนเราต้องบอกเลยว่าคนรักเนี่ยคือค่อนข้างจะซึ้งใจนะคะที่เรารักเขาเนาะแต่ประเด็นคือว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงกันเนาะหน้าไพ่มันบอกว่าเหมือนเกิดความสัมพันธ์ที่แบบว่าฝังใจในเรื่องอดีตกันเกิดขึ้นทั้งเราแล้วก็เขาไม่รู้ฝังใจกันในสาเหตุอะไรนะคะหน้าไพ่ก็บอกเลยแต่ประเด็นคือว่านะตอนนี้เรายัง happy กันอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเรื่องเก่าในอดีตเนี่ยอย่าไปคิดมันอย่าไปเอามันมาวนเวียนในหัวขนาดนั้นนะคะทิ้งมันได้ก็ให้ทิ้งมันไปเนาะคือเขาก็ยินดีที่จะรักเราเหมือนเดิมแล้วเราก็รักเขาเหมือนเดิมคือให้อภัยกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องในอดีตทิ้งได้ทิ้งไปนะคะอย่าเอามาใส่ใจอย่าเอามาวนเวียนกับความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันเนาะโอเคต่อไปมาดูกันนะคะชาวราศีเมถุนเนาะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะมีเกณฑ์ได้พัฒนาไหมนะคะใครที่เข้ามาดูแล้วกลัวไม่ทันนะกลัวแบบว่าเฮ้ยแม่หมอทำไมราศีหนูไปไหนแล้วคะอะไรอย่างเงี้ยราศีเราไปไหนแล้วเราอยากดูย้อนหลังอะไรเงี้ยกดติดตามไว้ได้เลยนะคะหรือว่าย้อนหลังใน YouTube ก็มีเนาะชื่อ channel นี้ตามนี้เลยนะคะ search ได้เลยเนาะคือเจอแน่นอนนะคะจะเจอเสียงแม่หมอแบบเจ้ยเจ้าเจ้ยเจ้าอยู่อะไรประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีอีกคนนึงเหมือนกันนะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีคืออะไรคนที่คุยกันมานานมีเกณฑ์ตกลงปรงใจแน่นอนนะชาวราศีเมถุนเนี้ยคือแบบว่าบอกได้เลยว่าเดี๋ยวคนที่แบบว่า เฮ้ยคุยกันมานานแล้วอะไม่ชัดเจนสักทีอะไรก็ไม่รู้เขาก็ดูนิ่งเขาก็เราก็นิ่งอะไรอย่างเงี้ยหน้าไพ่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเซอร์ไพรส์กันขอกันเป็นแฟนกันเกิดขึ้นเนาะอันนี้คือดูมีความแบบว่าเหมือนเล่นใหญ่อะต้องบอกเลยว่ามีความเล่นใหญ่นะแต่ก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะก็จะได้ชัดเจนสักทีว่าเราเป็นอะไรกันนะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูคนโสดเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ คนโสดชาวราศีเมถุนจะได้สละโสดบ้างปะหรือว่าจะยังไงดีเนาะหรือว่าแบบจะยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยจะเป็นฟีลลิ่งว่าเราจะมีคนเข้ามาจีบไหมแล้วคนที่เข้ามาจีบจะลักษณะเป็นยังไงนะคะ โอ้ Lover ขึ้นมาเลยนะไพ่ประจำราศีตัวเองเลยนะเนี่ยคืออะไรแน่นอนมีแน่นอนหายแบบว่าใครที่กลัวว่าแบบแม่หมอหนูไม่อยากโสดแล้วค่ะหนูเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนแน่นอนอันนี้คือหน้าไพ่ขึ้นมาเลยนะคะว่า เนี่ย <laughs> ดีต้องบอกเลยว่าดีเนาะคืออะไรเดี๋ยวคนรักเก่าหรือเปล่าหรือเพื่อนเก่าหรือคนที่เราเคยชอบคนที่เราเคยรู้สึกดีกับเขาอะ มาแน่เดี๋ยวเขากลับมาแน่คนที่เคยคุยกันไปแล้วครั้งนึงแล้วรู้สึกไม่คลิกกันแล้วอยู่ดีก็กลับมาหน้าไพ่บอกเลยว่าครั้งเนี้ยมันจะเป็น feeling ว่าคนโสดจะไม่โสดอีกต่อไปแล้วโอ้ยแม่หมอดีใจจังเลยคนชาวราศีเมถุนที่จะเป็นคนโสดจะได้มีแฟนกับเขาสักทีนะคะหน้าไพ่บอกว่าคุยกันชัดเจนมากขึ้นคุยกันเข้าใจมากขึ้นนู่นนี่นั่นต่างๆตกลงปรงใจเลยเป็นแฟนเลยง่ายเนาะไม่ต้องคุยกันนานไม่ยืดเยื้อนะคะก็ congrats เนาะกับชาวราศีเมถุนนะที่อาจจะได้สละโสดแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าจะมีใครมาจีบบ้างเนาะ อ่ะคนที่มาจีบนะคะก็จะเป็นพวก ชาวราศี เดี๋ยวนะคะ ราศีธาตุดินเนาะก็จะเป็นพฤษภกันมังกรเนาะ ก็จะเป็นเนี้ยก็จะเป็นแบบเนี้ยนิ่งๆไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอาจจะเป็นคนที่แก่กว่านะคะหน้าไพ่ก็คือเห็นไหมมีความหนวดเคราต่างๆเนาะอาจจะแก่กว่านะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าเขาคนเนี้ยคืออาจจะเป็นครูอาจารย์อะไรอย่างงี้ก็ได้ที่เข้ามาจีบเรา เนาะเลิศนะก็ต้องบอกเลยว่าคนคนนี้คือ ถึงเขาอาจจะดูไม่ได้ค่อยสันทัดในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะแต่ตัวเขาเองอะค่ะคือบอกได้เลยว่าเขาจะค่อนข้างเหมือนแบบมั่นคงนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ทุกๆอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะประมาณนี้นะคะโอเคเดี๋ยวแม่หมอขอเปลี่ยนกองไพ่ก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ใช้มาสักพักนึงแล้วเนาะครบ6ราศีแล้วเดี๋ยวแม่หมอขอเปลี่ยนนะคะเป็นอันนี้เลย Erotic Fantasy เนาะแม่หมอนี้ไม่เคยใช้เลยนะต้องบอกเลยว่าอันนี้จะเป็นการใช้ครั้งแรกนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าครั้งแรกเป็นยังไงเนาะแม่หมอมีสลับหน้าไพ่ไว้บ้างแล้วนะคะเพื่อไม่ให้ไพ่ติดกันนะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็สวยนะคะแต่ว่ามันจะแอบ feel แบบแอบโปโปนิดนึงนะต้องบอกเลยหน้าไพ่มันจะเป็นแบบเหมือนมีความแบบ erotic นิดนึงเนาะ18บวกไม่ถึงหรอกอาจจะแค่15 16บวกก็พออะไรประมาณนี้ไม่ถึง18นะคะ